สวัสดีครับ Ivansa Channel วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ ใครที่ ไอ้บ้านี้ หล่นทับมือเมื่อเช้า ใครที่เจอประสบการณ์อย่างผมแบบผม ท่านหมดปัญหาได้แล้ว คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ด้วยแค่เล็กแค่นี้ครับ
ขอดูใกล้ๆหนะคะ
มีครับมีแค่นี้มีแค่นี้เอง เนื่องจาก ไอ้นี้มันเสื่อม เนื่องจากไอ้นี้มันเสื่อม
เขาเรียกว่า
โช๊คอัพประตูหลัง เรื่องจากมันเสื่อมครับ เมื่อเช้าครับทับมือกู ร้องเป็น งัวบ้าเลยเมื่อเช้า นี่ครับ
ไม่ มันปิดเอง
มันปิดเองครับ แต่เราคิดค้นนวัตกรรมแค่คุณรูดมาปิดมัน นี่ครับ
<laughs>
มันก็ไม่ร่วงแล้วครับ แค่นี้เอง
เพราะอะไร
เพราะว่าคุณแค่คุณเจาะ คุณหาเหล็กแข็งๆนะครับ เจาะ ให้เท่า กับโชคนี้ให้เท่ากับไส้โชคนี้ แล้วก็งอตรงนี้มาให้มันดันกับตัวนี้ นี่นะครับ ให้มันดันกับตัวนี้ ถึงทีนี้พอมันดันปุ๊บมันจะดันตัวนี้ให้ตัวนี้ล็อก แล้วเราก็ มันก็ล็อกครับ
อืม
เวลาปิดง่ายนิดเดียวแค่คุณรูดกลับมาแล้วก็ปิดลงไป หรือว่ากูจะทำขายดี มันง่ายอะไรเช่นนี้
<laughs>
ไอ้แค่ไม่ต้องเปลืองสตังค์นี่
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเปลี่ยนโช๊คใหม่
เปิดมาปุ๊บครับ ไม่ต้องเปลี่ยนช่องใหม่ครับเปิดมาปุ๊บ bye bye ครับ
<laughs>
bye bye นี่ครับ
ที่ได้ทำเพราะอะไร
มันหนีบมือกูครับเมื่อเช้าเด็ดแมม
<laughs>
ร้องเป็นงัวถูกเชือดเลยเมื่อเช้า ไอ้ยาไอ้ยา
มือเขียวเลย
มือแดงปืดเลยนี่
อืม
มานี่เลยนิ้วก้อยกันแต่ว่านิ้วก้อยมันเล็กนิด
5 นิ้วเลย
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs>
ป้าบครับ
เรียบร้อย
หรือว่าจะทำขายนี่ก็
<laughs> โอเคค่ะ
นวัตกรรมใหม่